เราจะกลับมาคุยกันเกี่ยวกับเขมรวันนี้อย่างที่บอกซีรีส์นะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยไปแล้วว่าเอ้ฮุนเซนเนี่ยปากกล้าขาสั่นปากกล้าอะไรนะปากว่าตาขยิบไหมก็คิดว่าใช่เพราะ ไปไม่รอดแน่ๆแต่ทำไมไปไม่รอดแล้วทั้งที่สระแก้วทั้งที่จันทบุรีทั้งที่ตราดลาบคาบที่อีสานไป แย่ทุกวันมันเกิดอะไรขึ้น
ผมเชื่อว่าฮุนเซนยังต้องการที่จะสร้างสงครามรอบสอง คือผมยังเชื่อว่ามุกของฮุนเซนเนี่ยซึ่งพยายามจะทำมาตลอดก็คือว่าเขารู้ว่าเขาสู้เราไม่ได้ ขนาดเศรษฐกิจความทันสมัยของกองทัพขีดความสามารถของทางทหารเนี่ยมันต่างกันมากแล้วมันก็เห็นกันอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือทำให้เรื่องมันวุ่นวาย วุ่นวายมากจนเกิดการแทรกแซงจากองค์การระหว่างประเทศเกิดการแทรกแซงจาก UNSC ออกมติให้ ไม่ต้องทะเลาะกันดีกว่าไปศาลโลกกันดีกว่าอะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ปัญหาคือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าถึงตอนจะมีการปะทะกัน 4-5 วัน ก็ไม่มีใครเลยนะออกมติหรือไม่มีใครเนี่ยที่จะ เขาเรียกว่าไงดำเนินการทางการทูตให้เข้าข้างกัมพูชาเลยดังนั้นผมก็รู้สึกว่ามีทางเดียวที่จะต้องทำอย่างนี้คือทำให้เรื่องมันวุ่นวายกว่าเก่า
ครับ
จริงๆมันมีคำพูดหนึ่งของฮุนเซนเคยพูดว่า ระวังนะเดี๋ยวจะแถวเนี้ยจะสภาพเหมือนกาซา ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นการพูดแล้วมันโป๊ะสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจหรือเขาพูดไปอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่า
ฮะ
ผมรู้สึกว่าเขาอยากจะได้ภาพทหารไทยเนี่ยเข้าไป ยิงกราดยิงประชาชนที่หนองจานให้มีกัมพูชาตายไปเยอะๆอย่างเงี้ยต่างชาติจะได้แทรกแซงเพราะมันเป็นพลเรือนพอเป็นพลเรือนเนี่ยทหารสู้กันยังพอว่าแต่เนี้ยพอพลเรือนตายเนี่ยมันเสียหายเยอะแล้วจำได้ว่าพอมีเรื่องที่หนองจานวันแรกเนี่ย
อืม ฮะ
ผู้ว่าฝั่งตรงข้ามหนองจานน่ะรีบแถลงเลยว่าไทยใช้กระสุนจริง
ครับ
ผมไม่รู้อันนั้นเป็นการชิงแถลง โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบหรือว่าเป็นเรื่องที่เตรียมกันมาแล้ว
โอ้เตรียมแน่นอนไม่โง่ขนาดนั้นหรอกผู้ว่านั่นน่ะ
แต่ ใช่แต่พอนี้ผมรู้สึกมันโป๊ะไงมันว่าสตอรี่มันต้องไปทางนั้น
ทั้งที่ของเราเป็นอะไรกระสุนยาง
ใช่แต่คือ
ฮะ
ก็เขาไม่ได้ดูว่าไอ้คนเข้าไปอ่ะไม่ใช่ทหารเป็นตำรวจหนึ่งที่เรายิงอ่ะแก๊สน้ำตากระสุนยางกระบองไม้พลองอะไรพวกนี้ทั้งนั้นมันหาหลักฐานไม่เจอว่ากระสุนจริงอยู่ที่ไหน
ฮะ ฮะ
แล้วพอผ่านสักชั่วโมงหนึ่งพอเขาส่งหนังสือไปที่ UN เนี่ยก็ต้องมาพูดแก้เก้อว่าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมรู้สึกว่าสตอรี่มันเป็นอย่างนี้แหละแล้วเขาต้องพยายามทำให้มันวุ่นวายที่สุดจนเกิดการปะทะกันอีกรอบแล้วให้มีพลเรือนเสียชีวิตให้อะไรเขาจะได้ไปตีค้องร้องเปล่าไปแถลงกับชาวบ้านชาวช่องได้สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดขึ้นศาล เขาก็น่าจะเขาน่าจะได้สิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าขึ้นศาลเนี่ยมันก็จะอ้างแผนที่ที่เขาได้เปรียบอะไรประมาณนี้
อืม
เพียงแต่ว่าปัญหาของศาลโลกเนี่ยคือว่าถ้าเราไม่ยินยอมขึ้นเนี่ยก็ไม่มีใครบังคับได้ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องใช้ UN น่ะพยายามบีบว่างั้นให้ไทยไปขึ้นศาลจะได้เคลียร์ให้จบ
ครับแต่ทีเนี้ยเอาล่ะมันต้องพูดแยกมิติคือคุยเรื่องนี้มันจะวนอยู่อย่างนี้แหละคุณผู้ชมเพราะว่า ในฝั่งไทยเองนะขณะนี้เราก็รู้แผนรู้เท่าทันไหมคิดว่ารู้เท่าทันไหมกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่2กองทัพบกรู้เท่าทันหมดอ่ะเพียงแต่มันไม่สะใจเราลองย้อนกลับไปนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณอนาลโยบอกว่าแผนของเขาคือต้องการให้เห็นภาพทหารไทยลุกเข้าไปแล้วไล่เข่นฆ่าประชาชน
ผม ว่าทุกคนก็รู้
เขมร
ใช่
ซึ่งจริงๆมันคือทหารเอามาใส่ชุดพระ
ถูกต้อง
มันคือทหารเอามาใส่ชุดชาวบ้าน
ม็อบก็จัดตั้ง
ถูกไหม
ใช่
เขมรมันเคยพลาดมาแล้วที่มันยิง BM21 เข้าปั๊มน้ำมันเรา
ถูกต้อง
มันรู้ว่าทำแบบนั้นอีกไม่ได้แต่มันต้องการให้เราทำแบบนั้น
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นณขณะนี้กองทัพเราวางบทบาทได้ดีไหม
ดีสังเกตว่าเราเห็นตำรวจ การมีตำรวจเนี่ยมันแสดงให้เห็น 2-3 อย่างนะแสดงเห็นอย่างแรกก็คือว่าพอมันเป็นพลเรือนเนี่ยเราไม่ใช่ทหารเราใช้ตำรวจเพราะตำรวจกับพลเรือนเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงมันปราบกันได้แต่ใช้ทหารเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่2คือตำรวจมีอำนาจจับกุม ตีเขมรไม่ฟังเราจับกุมได้เลยประเด็นที่3คือการใช้ตำรวจหมายความว่าไงแปลว่าเราบังคับใช้กฎหมาย
อืม
จะบังคับใช้กฎหมายได้ยังไงล่ะก็แปลว่าตรงนั้นเป็นอธิปไตยของไทย
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เอาตำรวจออกหน้า
อ่า
เห็นจะเยอะมี Royal Thai Police เนี่ยเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้ว
ฮะ
และการที่เรายิงแก๊สน้ำตามีรถจีโน่มีอะไรพวกนี้ถึงมันจะดูแบบน่ากลัวนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเป็นหลักสากลนะไปดูเยอรมันอเมริกาอะไรเขาก็ใช้แบบนี้
อืม
นั่นเนี่ยต่างชาติเขาดูเขาก็อ๋อกระสุนยางนี่แก๊สน้ำตานี่เอาลืมไปก็ไม่มีใครสนใจสังเกตไหมไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครออกมาบอกอย่ารุนแรงนะเพราะเขาดูแล้วมันภาพมันไม่ได้รุนแรง
อืม ฮะ อ่า
ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เข้าแผนของเขาแต่ถ้าผมเป็นกัมพูชาเนี่ยผมอาจจะอยากสร้างเรื่องว่าต้องมีคนตายสัก
ครับ
2-3 คน
ก็มันแทงกันเองอ่ะเดี๋ยวมันก็แทงกันเอง
อะไรก็ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยหรือให้มีภาพอะไรก็ได้ที่เหมือนกับเรายิงเขาอะแล้วก็ไปสร้างเรื่องให้เรายิงอันนี้แหละเราต้องระวัง
ฮะ
ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่านอกจากเราต้องถ่ายภาพเก็บเอาไว้เนี่ยเราต้องโชว์ว่าเรามีแต่อาวุธ non lethal อะก็คือพวกกระสุนยางพวกไม้พลองพวกแก๊สน้ำตาอันนี้มันจะช่วยปกป้องเราได้
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปตกหลุมพรางเขาเพียงแต่ว่าผมก็ยืนยันว่าพื้นที่แถวหนองจานหนองยาแก้วอะไรพวกนี้แถบนี้ มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน แปลว่าไม่ต้องสนใจ JBC ไม่ต้องสนใจการเจรจาเขตแดนเพราะมันเป็นเขตไทยแม้แต่แผนที่ของกัมพูชาที่มาอ้างที่เราบอกมั่วๆซั่วๆเนี่ยมันก็อยู่ในเขตไทยกัมพูชาก็พูดตอแหลไปเรื่อยๆแหละช่างมันเถอะดังนั้นเนี่ยเราใช้บังคับเราบังคับใช้กฎหมายได้
อืม ฮะ อ่า
ซึ่งโอเคอยากขีดเส้น10 ตุลาไม่เป็นไร10 ตุลานั่นแหละบังคับใช้กฎหมายโชว์ผมว่าน่าจะดีกว่า
คือ มีหลายคนเริ่มพูดเหมือนกับที่คุณอนาลโยพูดก็คือเฮ้ย บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะ ต่อให้มันจะเอาไปฟ้องใครก็ตามเราไม่ใช่แค่ปฏิเสธอำนาจเราต้องยืนยันเลยว่านี่มันแผ่นดินของข้าไม่ใช่แผ่นดินของเอง เราต้องทำอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ฮุนเซนบอกว่าคุณน่ะขีดมั่ว
ต้อง ก็ไม่เป็นไรเอาเส้นของฮุนเซนมาก็ได้ขีดยังไงมันก็ของไทย
โอ้ถ้าเส้นฮุนเซนเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะขีดเข้ามาถึงกรุงเทพเลยนะ
โอ้
มันขีดเว้าเข้ามาถึงกรุงเทพเลยอะ
ถ้าว้าวงั้นเดี๋ยวเราขีดมั่งก็ได้เราขีดว้าวไปนครวัด
เอา4 จังหวัดกูคืนมา
ก็ได้
ได้ไหม
ใช่แต่ว่าเนี่ยนี่คือปัญหาของฮุนเซนที่เขาคือพอเราไม่เล่นตามเกมเขาอะ เขาก็ขยับตัวยากเหมือนกันแล้วสังเกตไหมว่า
ฮะ
พอเราประกาศจะเอาจริงจะจับจริงอะโหม็อบโทนดาวไปทั้งเยอะ
อ่า
เพราะ ผมก็รู้สึกว่าถ้ามีตัวเขาเรียกว่าไงอะถ้ามีตัวอย่างอะถูกจับสัก 10-20 คนเนี่ยนอกจากหนึ่งนะ มันเป็นการยืนยันอธิปไตยเพราะว่าเราจับเขาเราลงโทษเขาข้อหาพรบตรวจคนเข้าเมือง
อ่า
คุณเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เข้าเมืองผิดกฎหมายก่อความวุ่นวาย
ขึ้นศาล ก่อความวุ่นวายถูกต้อง
ทำร้ายเจ้าหน้าที่อ่า
ลักทรัพย์อีก
ฮะ
พรบบ้าบอคอแตกอะไรได้เกือบ10
อ่า
อันเลยอ่ะ
ครับ
เข้าคุกไปเรื่อยเข้าคุกไปเรื่อยผลักดันออก เขาก็จะถูกเขาเรียกว่าไงอ่ะภาพก็จะออกมาว่าแพ้ไทยแล้วเหรอ
คือ เองทำผิดกฎหมายไทย
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
แล้วพอเข้าคุกไปก็กระซิบพี่หลังกับพี่เอิญเขาหน่อยว่าเอ้ยพี่ถ้ามีน้องๆอยู่ช่วยรับเขาหน่อยข้างในอะไรอย่างนี้
จริงๆอาจจะคุยได้ว่าถ้าอยู่เป็น BHQ หรือเป็น911อะไรเนี่ยก็บอกว่าเอาไหมล่ะแบบ18คนเนี่ยตอนนี้เห็นเขาว่าน้ำหนักขึ้นกันทุกคนเลยเพราะ
โอ้โหอยู่ดีกินสบาย
โดนส บายก็ ให้ข้อมูลหน่อยแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าเขากลัวนั้นแหละแล้วมันจะกลายเป็นว่าภาพลักษณ์ก็แพ้ไทยอีกแล้วไง
อืม
เพราะเพิ่งแพ้มาที่อีสานใต้ ว่าแพ้ตรงนี้อีกก็แพ้ไปเรื่อยผลลัพธ์มันจะกลับไปอีกด้านหนึ่งผมรู้สึกว่าตอนนี้เขาปรับแผนอยู่เหมือนกัน
ฮะ เอาอย่างนี้นะถ้าอย่างเงี้ยตามที่คุณอนาลโยว่าวันที่10 ตุลาคม ใครที่ยังหลงเหลืออยู่สมมุตินะเราพูดเลยคอฝอเราคล้องแขนเลยเอาโล่ดันตับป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 ับถอยก็ถอยไม่ถอยจับไม่ถอยจับอย่างนี้เลยได้ไหม
ต้องทำอย่างนั้น ผมไม่เอาอย่างนี้ได้นะคือจะบอกว่าต้องทำอย่างนั้นจับเสร็จปุ๊บดำเนินคดีตามพรบคนเข้าเมืองเพื่อยืนยันอธิปไตยแล้ว คือผมพูดอย่างนี้ดีกว่า การปิดด่านเนี่ยเขมรเสียหายเยอะจริงแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราเสียหายเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราลงทุนเศรษฐกิจเยอะขนาดนี้เราควรจะเคลียร์ปัญหาให้ได้มากที่สุด มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่สถานการณ์มันจะกลับไปสู่ปกติต้องมาเปิดด่านดังนั้นนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วนะในการจะเคลียร์ปัญหาบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วที่สระแก้วทั้งหลายเนี่ยที่เขมรมาลุกแผ่นดินไทยแล้วไม่เคยมีใครสนใจจะแก้ปัญหาเลยเนี่ยตรงนี้แหละรีบดำเนินการเคลียร์ให้ได้มากที่สุดไม่ต้องไปกลัวเขาร้องศาลโลกไม่ต้องไปกลัวใครเขาปราบอะไรหรอกมีแต่เราเอาหลักฐานไปโชว์ว่ายังไงมันก็ประเทศไทยเนี่ยทุกคนเข้าใจแค่อย่าให้มีภาพว่าเราใช้อาวุธจริงก็พอซึ่งมันก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะเราใช้ตำรวจดังนั้นเนี่ยมันผมว่า
อืมเข้าใจ
ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกับสิ่งที่เราจะได้อะเทียบกันแล้วคุ้มคุ้มก็คือว่าไล่แล้วรื้อเลย
ผมสนใจคำนี้นะไหนไหนเราก็เสียแล้ว
อืม
คือ ครั้งนี้เราเสียเยอะมากนะครับ
ต้องยอมรับเหมือนกัน
เสียกำลังเจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่รบกันก็10กว่านาย
10 กว่าท่าน
ประชาชนก็เสียชีวิตไป10กว่าคน
ครับ
ถูกไหมครับแล้วพูดจริงๆการเคลื่อนกำลังการตรึงกำลังการส่งกำลังบำรุงมันเป็นงบประมาณทั้งนั้นอย่าให้เสียเปล่า
ใช่ ใช่อย่าเสียเปล่าก็คือเรามองว่าอันนี้เป็นการลงทุนแล้วกันเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ทำแล้วอ่ะให้การลงทุนเนี่ยมันได้ผลตอบแทนมากที่สุดผลตอบแทนที่มากที่สุดคือกลบเคลียร์ปัญหาให้ได้มากที่สุดอย่าให้มองงี้ด้วยคือว่าถ้าเรายิ่งเคลียร์ปัญหาให้ได้มากที่สุดเนี่ยมากเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามในอนาคตจะยิ่งน้อยเท่านั้น
ฮะ
ดังนั้นเอาตอนนี้แหละเคลียร์เลยตั้งแต่ตราดยันอุบล เคลียร์ให้ได้มากที่สุด
798 กิโล
ใช่
เอาจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าผมคุยกับคุณอนาลโยก่อนเข้าด้วยซ้ำบอกว่าตราดกับจันเนี่ยมันล้ำเข้ามาเยอะกว่าทางอีสานใต้อีก
ใช่ ใช่ก็เพราะว่าเขา มันเป็นภูเขากันใช่ไหม บางทีแบบล้ำ10-20 เมตรก็คือล้ำอ่ะ แต่พอเนี้ยพอเส้นมันคือเขาเรียกว่าไงอ่ะสันปันน้ำเนี่ยมันอาจจะคดเคี้ยวไปมาคดเคี้ยวไปมา
อันนี้หลักอันนี้หลักกันหลัก
หลัก
มันแทงเส้นตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วมันจะต้องกิ๊กตามแผนที่ถูกไหม
ไม่ได้ใช่ ใช่ตามภูมิประเทศ ใช่ซึ่งอันเนี้ยพอมันไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ล้ำแล้วล้ำโอเคเราประท้วงใช่คือผมไม่ยืนยันนะการประท้วงถูกต้องเพียงแต่ที่ผ่านมาเราประท้วงเรานิ่งไง
ฮะ
พอนิ่งปุ๊บผมเป็นกัมพูชาเฮ้ย ผมทำต่อดิทำต่อไปเรื่อยแล้วมุกของกัมพูชาไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาทหารเข้ามาล้ำก่อนล้ำเสร็จปุ๊บพาครอบครัวทหารมาพาครอบครัวทหารมาพามาตั้งร้านตั้งชุมชน
มันลงเสาปุ๊บเอาสังกะสีมุงเลย
ปุ๊บ ก็จะเกิดตลาดชุมชนแบบช่องอานม้า
ฮะ
ซึ่งถ้าเขาทำงี้เรื่อยก็ลำบากพอเราตีเขาก็ลำบากละดังนั้นเนี่ยรอบนี้มันปิดด่านแล้วอ่ะมันไม่มีประชาชนอยู่แล้วโดยทฤษฎีใครเข้ามาอนุมานได้เลยว่าไม่ใช่ประชาชนดังนั้นเนี่ยเราใช้โอกาสนี้แหละเคลียร์ให้ได้มากที่สุดอย่าเพิ่งหน่อมแนมอย่าเพิ่งทำตัวแบบว่าจะกลัวนู้นกลัวนี่ผมรู้สึกว่าความเสี่ยงมันน้อยกว่าสิ่งที่เราควรจะได้รับก็คือว่าการ
ครับ
เอาแผ่นดินของเราคืนอ่ะพูดง่ายๆ
กำแพงต้องมาแล้วกำแพงต้องมาไหมพอหลังจากนี้
กำแพงเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกว่า กำแพงเนี่ยมันจะสร้าง ควรจะสร้างในพื้นที่ที่ เขตแดนจะค่อนข้างชัดเจนแล้ว คือเข้าใจว่าเส้นกับเราของกัมพูชาเนี่ยมันมีคนละเส้นเราอ้างของเราอยู่แล้วล่ะเรายึดถือเส้นอยู่แล้วแต่ผมอะพูดตรงผมก็กลัวว่า ถ้าสร้างไปในที่ที่ไม่ชัดเจนอะ แล้วถ้าเอาพอดี JBC ที่รอบที่แล้วเนี่ยเรากับกัมพูชาเราจับกัมพูชาตกลงได้ว่าเราใช้เทคโนโลยี LiDAR คือยิงเลเซอร์ยิงเรดาร์ดูสันปันน้ำเลยกลัวว่าถ้าเราสร้างแล้วปุ๊บเราจะมารู้ตัวอีกทีว่า จริงๆเขตแดนของเรามันควรจะเป็นตรงนู้นมากกว่าตรงนี้นั้นเนี่ยอะไรที่ยังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งสร้างเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันชัวร์อยู่แล้วอ่ะส่วนมากอยากจะเป็นโซนสระแก้วซึ่งมันเป็นพื้นที่ราบแล้วพื้นที่ราบเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นโซนที่
ฮะ
เร่งด่วนกว่า เพราะสันปันน้ำหรือหน้าผาเนี่ยมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วอย่างภูมะเขือเนี่ยมองหน้าผามันชัดอยู่แล้วของใครของเราหรือของกัมพูชาแต่อย่างที่สระแก้วมันเป็นพื้นที่ราบมองไปมันต้องอาศัยข้อมูลดาวเทียมต้องอาศัยพิกัด
ครับ
ผมว่าสร้างตรงนั้นเนี่ย ไวกว่าแล้วได้ผลกว่าด้วยแล้วที่สำคัญคือพอเราเริ่มสร้างตรงนั้นแล้วเนี่ยเราต่อกำแพงขึ้นเขามันง่ายกว่าเพราะเราจะเห็นจุดอ้างอิงแล้วเราก็โวยวายได้ก็นี่กำแพงมันอยู่นี่ไง ผมรู้สึกว่าทำอย่างนั้นดีกว่า
เดี๋ยวขออภัยนะ <coughs> คุยเรื่องเขมรแล้วรู้สึกมีอะไรขัด
ติดคอ
แบบติดขัดในลำคอมากเลยอ่ะแต่ที่เอาล่ะ เราเห็นละเพราะฉะนั้นน่ะ มันมีอีกหนึ่งสัญญาณเมื่อวานนี้เดี๋ยวผมจะค่อยค่อยไปถึงคนที่เป็นมือที่สองที่สามแต่เมื่อวานนี้จู่ๆมีเสียงปืนดัง ตกลงดังจริงเพราะมาลีออกมาแล้วนะแต่มาลีบอกว่าปืนลั่น คนไทยก็บอกเลยเป็นทหารภาษาอะไรของมึงวะใช้ปืนไม่เป็นหรือไงปืนลั่น อันนี้เป็นสัญญาณอะไรยั่วแย่หรือ ไม่ฉลาด
จริงๆทหารเขมรก็ไม่ค่อยฉลาดอยู่แล้วเพราะว่าวินัยต่ำแล้วก็เขาก็อารมณ์เป็นทหารบ้านอันนี้ก็ยอมรับตรงๆเพียงแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เป็นการยั่วยุมากกว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการอ่ะคือ ที่ผ่านมามันมีเรื่องหยุดยิงใช่ไหมแต่ยืนยันว่ามันไม่มีหยุดยิงหรอกมันมียิงอยู่เรื่อยๆแหละเพียงแต่เราไม่ได้ยิงตอบไงมันเลยไม่ได้ปะทะ
คือมันมีเสียงปืนตลอดถูกไหมเป๊ะเป๊ะเปี้ยงเปี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ตลอด ใช่ มันก็ยิงทีละ 3-4 นัด 3-4 นัดเพื่อที่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็คงคาดหวังว่าถ้ายิงไปปุ๊บเนี่ยเราจะยิงตอบโต้นะเนี่ยได้รบกันละ
ฮะ
ตุ้ม
อ่า
ดังนั้นเนี่ย คือปืนลั่นเนี่ยมันไม่ควรจะลั่นทุกวัน อันนี้มันลั่นแทบจะวันเว้นวันเลยนะถ้ามันลั่นได้อย่างนี้จริงๆเนี่ยอาวุธเขมรนี่โทษนะ เฮงซวยมากเลยนะ
มันมีแง่คิดว่าอาวุธเฮงซวยหรือคนเองเฮงซวยเพื่อใช้ปืนไม่เป็นหรือไง
หรือคนเฮงซวยใช่ ใช่คนมารบเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ลั่นหรอกมันคือสิ่งที่เขาต้องการทำเพียงแต่เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
พอเราไม่ได้เล่นตามเกมเขาอะ ถ้าภาคสองไม่เล่นตามเกมเขา เขาก็ต้องมาแก้เกี้ยวอ๋อปืนลั่นแล้วถ้าพูดว่าปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่นไปเรื่อยชาวบ้านแล้วช่องก็จะเห็นเองว่าอ๋อมันจะลั่นกันทุกวันวันเว้นวันเลยเหรอมันเป็นไปไม่ได้ นี่คือเกมของกัมพูชาเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเกมที่ถ้าพูดกันตรงๆนะมันเป็นเกมที่ไม่ใช่สุภาพบุรุษคุยกัน มันเป็นเกมที่ คนมีอารยะกับด้วยความเคารพเลยนะคนมีอารยะกับคนป่า ทะเลาะกันตอนนี้เราทะเลาะกับคนป่า
ผมชอบคำนี้นะ
มันไม่รู้จะพูดยังไง
ผมชอบคำนี้นะคือมันไม่รู้จะจำกัดความยังไงอ่ะ
อันนี้ด้วยความเคารพจริงนะ
ไอ้นี่มันคุยไม่รู้เรื่อง
ใช่คือตกลงกันบนโต๊ะแล้วอ่ะ5 นาทีหลังตกลงอ่ะมันก็ไม่ทำตามละ ทั้งที่จริงๆเราไปคุยกับว้าไปคุยกับลาวยิ่งไปคุยกับมาเลเซียไม่ต้องพูดถึงเลยคุยรู้เรื่องยิ่งกว่านี้เยอะ ผมคุยกับทหารหลายคนแถว ทัพภาค2เหมือนกันนะเขาก็พูดกันตรงๆเลยนะบอก จากกัมพูชาเนี่ย เทคนิค การเดียวไม่ยาก ตบให้มันมึนก่อนแล้วมันจะคุยกับเรา เขาพูดอย่างนี้นะคือหมายว่าเราต้องแสดงฟอร์สแสดงให้เราว่าเราเหนือกว่าจนเขาสู้ไม่ได้เขาถึงจะยอมคุยกับเราดีๆ
ตบก่อน ตบให้ตายตบให้มึนก่อน คือเอาไว้ที่พื้นก่อนเลยตกลงจะคุยไหมถ้าจะคุยค่อยคุย
คุยค่อยคุย
แต่ถ้าคุยอะไรมาก่อนอย่าไปฟัง
เพราะมันจะปิด
เพราะเดี๋ยวมันเปลี่ยนได้ทุกวัน
ทุกวันอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
เอาละครับแต่เมื่อกี้ คุณอนาลโยบอกว่ามาเลเซียกับเราคุยกันดีดีนะแต่พอมาเลเซียมาเป็นตัวแทนให้เขมรทำไมถึงโดนด่าเช็ดเม็ดเลยอันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตพาคุณอนาลโยกับคุณผู้ชมไปอยู่ดีกินดีพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันครับ